สวัสดีครับมาพบกับช่องจานคุณก็แม่งดูอะไรนี่อะไร นี่คือบ้านผู้ชมงงมากว่าทำไมเอา ทำไมว่าเอา ทำไมบ้านของผมมันพัฒนา บ้านเพื่อนด้วยนะครับนี่บ้านเพื่อนนี่เพื่อนผมนะครับผู้ชม นะครับ ดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อน
มาถึงก็เจอ นี่บ้านผมที่สร้างไว้
นี่คือบ้านผมนะครับบ้านผมข้างในก็ตกแต่งมาแล้วนะครับขี้เกียจทำคลิปเพราะเดี๋ยวมันนานมากเลย มันไม่คลิปไม่ตัดหรอกนี่แล้วก็ปลูกข้าวด้วย นะ นี่ ก็นี่บ้านเพื่อนนะครับเพื่อนตัดไม้ตั้งนานนะครับ กว่าจะได้อันนี้ก็หาได้จากวัวนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า
ไม่มีดาบอ่ะอ๋อของเราตกหมดแล้ว
ของตกไหม
ของตกหมดแล้วบอกแล้วยังไม่มีของเราไม่ต้องตัดไม้กันราคา
ไม่มีของตำอันนี้ดีกว่าตัดไม้ตัดอะไรอ่ะ
ผมตัดไม้ใช่ไหมผมต้องแค่ที่นี่ของผมก็
นี่
แบบนี้เดี๋ยวผมแสดงให้ดู
มันจะวิ่งตรงนี้
เดี๋ยวผมแสดงแบบนี้ดิ แบบนี้
ของไม่ตก
ของไม่ตกแต่ทำไมของผมตกอ่ะ
จริงเหรอ เห็นทำไมเลเวลไม่หาย
ไม่รู้
เออนั่นแหละของไม่ตกเดี๋ยวผมลองตกให้ดูเอา
โอเคถ้าของตกไม่ว่า
นี่ ผมปรับมาแล้วเป็นในตำนานนี่ ผมปรับมาแล้ว
เอ๊ะทำไมของผมตกอ่ะ
แล้วไม่ถือของสักอันหนึ่งเลย เอาลงไปด้วย
ไม่เอาอ่ะผมจะตัดไม้ละ
แล้วลงไปดูก่อนลงไปรอบเลย
ไม่เอาเดี๋ยวผมตายอีก
ผมสงสัยน่าจะแกล้งเนี่ย
ไม่ได้แกล้งเดี๋ยวตาย
นี่มากุดีหน่อยเพื่อนยังไม่ได้อุปกรณ์อะไร
ไม่มีอะไรแล้
ผมก็ต้อง
ว
ยืมบ้านผมนะครับแล้วก็ไปสร้าง
โอ้โหเหมือนคนจนอ่ะไปยืมบ้านเพื่อนเขาอ่ะ
ไม่เป็นไร
โอเค
ให้คนยากลำบาก
โอ้ เห็นว่าได้โทรศัพท์ใหม่นี่นะ
ได้โทรศัพท์ใหม่เห็นนะใส่ อะไรแล้ว
เพิ่งรู้เลยเนี่ยว่ามันมี
นี่ใส่อะไรนี่ ใส่อะไรแล้วจะไม่ได้ใส่นู้น ใส่ texture pack นะ
เขาเรียกเจเดอร์
shader
เดี๋ยวผมขอต้นไม้สีฟ้าหน่อยนะเห็นคุณมีต้นไม้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช่วยขอไปย้อมหน่อย
มี ใส่ shader ก็ภาพสวยนะครับให้เหมือนเครื่องเก่าเครื่องเก่ามันก็เหล็กอยู่ใช้ได้
เละมาก พูด
ผมก็เครื่องเก่าสามารถลงได้นะ
โอ้แป้งสีฟ้า
โอเค
ปิดประตูด้วย
ไปนะครับ
ไปปิดเลยก่อนอื่นขอทำเล็ก
เมื่อเดี๋ยวผมบอกอะไรดูคลิปผมด้วยนะครับตอนที่ว่าผมจะจบคลิปใน EP น่าจะเป็น EP 2นะนี่ EP 3นะ EP 2เมื่อก่อนตอนที่ผมกำลังจบ creeper มาพอดีระเบิดตุ้มเอาต้องใช้ pickaxe เหล็กขุดทองเราใช้นี้ก่อนดีกว่านะ
โอ้ทอง เยอะจริง
ขุดไปก่อนทอง
โอ้โห9
อะไร
10 9 10
ของมันเยอะแล้ว อะไร ผมอะไร ของมันไม่เยอะมากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าขุ
เอาเบอร์รี่ไปปลูกดีกว่าบุกไปเอาเบอร์รี่ไปปลูกดีกว่า
ดอยู่ล้านปี
คุณไม่รู้หรอกผมกำลังรักอะไรอยู่
แต่ว่าอย่าเอาได้ดิ
โอ้เอาไม้
อันเอาไม้เยอะด้วยเหรอ
เดี๋ยว
เอาไม้ไปทำไมผมไม่มีไม้ใช้นะเนี่ย
ก็
ใช้แบ่งๆนะไม่ใช่ว่าเอาหมด
โอเคได้ จะเป็น ไอ้ใจตกนกแล้ว
โอเค
โอเค โอ้ไม่บอกมีไม้อากาเซียด้วย
นี่ ถ้าไม่มีอาหารก็มาเอาจากวัวนะ
โอเคข้าว
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ข้าไม่ใช่ข้า
อะไรแล้ว
ตำถ้วยก่อนแล้วก็มากิน
ตำถ้วย ตำถ้วย โอ้แล้วไอ้นี่มันเกิดอีกแล้วฮ่าฮ่า
ไหนป้าไปดูก่อนเดี๋ยวตากล้องดู
โอ้หน้านี่อย่าทุบเหลือเกิน
อย่าทุบเหลือเกิน
แต่ว่า
เขาจะเอาโซ่
แล้วนายจะทุบแบบนี้ทำไม
ทุบอะไร
ทุบโคตรทุบไอ้ฮ่า
ไม่เป็นไรเราต้องการโซ่ทำไมโซ่เรามีอยู่อันหนึ่งดูอยู่ที่เพื่อนใช่ไหมโซ่โอ้ใช่
ไม่ใช่
ใช่ ผมเห็นแล้ว
ไม่เห็นดี
อย่าตกดู
ไม่ตก เหม็นเน่าเปื่อย ทุกคนครับขอโทษที่เดินลืมไปว่าทุกคนไม่มีหมวกครับ
โอเค
เหม็นเน่ามาจากแถวนี้ไม่รู้
โอเคไป
ข้าววัวเลย
อย่าฆ่า
ไอ้ไก่
ฆ่าวัวตัวนะอย่าฆ่าตัว
ออกมาทำไม ไอ้ไก่
อย่าฆ่าตัวสีแดงนะ
โอเคฆ่าตัวสีแดง
ไม่มีอาหารกินฟรีนะ กินฟรีเมื่อ
บักจริงเลย
หมาของแก
ทำไมว่าอ๋อ
โอ้โห เพื่อนผมมันทรมานมากๆ ด่วน เดี๋ยวเราตั้งอะไร โอ้ยอย่า
สวัสดีครับอยู่กับ รายการแกล้งเพื่อน
โอ้โหรายการแกล้งเพื่อน มานี่เลยมานี่เลยมานี่ มานี่เลย จูบ
เดสโมเด้
เด้เรียบร้อยไปแล้ววันนี้เราทำอะไรดี
ตึ๊ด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 
ดื้อดื้อดื้อสลับอยู่ ตืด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 
คุณมีดาบเหล็กเหรอ
ดาบเหล็กตรงไหน
ดาบหิน
ครับดิครับดิ
ไม่มีหินก็เลยต้อง
พูดดิ
ตืดตืดตืด
ไปนี่จะรู้ว่านี่เราจะมาเล่นแบบประโยชน์หรือว่าแบบไม่ประโยชน์
โอ้โหไม่ใช่มาครับอันเตอร์แบบดรีมนะ แต่มาครับ
เราเล่นไม่ ตกเฉย
เดี๋ยวเราก็เล่นไมครับอันเตอร์ดีกว่านะ
พี่ดีมาเล่นคุณเก่งเลยอ่ะแป๊บเดียวนี่ เรานี่แหละตาย คนเขาช่วยจัดการพี่เดมแต่พี่เดมก็โลดมาได้ นั่นแหละเราชอบมาก
ไอ้ดี
ตึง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 อู้ตึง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  ตึง
อ๋อ
ตึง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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปผมไปกลับดักหินดีกว่า
จะรู้ว่าเราทำอะไรดีนี่
นี่เดี๋ยวผมโตสเต็ปพี่ดีมเลย
โอ้โหสเต็ปพี่ดีมได้แค่บล็อกเดียว นี่ตัดไม้ด้วยนี่ เอ้ยกูได้ด้วยตัดไม้ด้วย เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวค่อยแมปหน้าไอ้นี้อ่ะ
ไมครับฮันเตอร์
โอ้โห
ไมครับฮันเตอร์
ฮะ
เงาไมครับฮันเตอร์
เหี่ยวอะไร
ฮันเตอร์ไม่เหมือนพี่ดีไอ้คนนี้กัน
เออ
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเล่นนะครับ แต่ว่า
จ้ะ
แล้ววันนี้ทำอะไรนี่เราเดินวนมานานแล้ว
เออเราจ้างอะไรดี
ไมครับฮันเตอร์
เอออะไรไม่เอา ไม่เอาดิ นี่เราไปนอนก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวก็เจอกัน
โอ้ เล่นได้ยาวเลยนาทีละ
8 นาทีแล้ว นอน
เล่นได้ยาวเลย
โอเคตื่นแล้ว
คลิปมาม่าเผ็ดผมไม่ได้ลงนะครับ เพราะมีปัญหาทางเทคนิคมาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ด
มาม่าเป็ด
ไอ้ไม่สักเผ็ด
หวัดดีหวัดดี เจอกันอีกแล้วนะ วู้ ตืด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 โอ้ย ยอ ตืดตืดตื
โอ้
ดตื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 ดดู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 วู้
ไม่น่าปรับ
วู้วู้ว้ายวู้
ตื้อ ตื้อ
นิดเดียว
ตื้อ
ตืดตืด
โอ้ไม่น่าปรับเป็นรูปเดี๋ยวผมขอปรับเป็น รูปแบบที่ว่ามันไม่ต้องเล็งก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ต้องโกงกันนะ
เป็นอะไร โอเค
เดี๋ยวผมก็ปรับนิดนึงแต่ไม่ตัดคลิปนะ
อืม
เพราะว่าคลิปเนี่ย ดุมรักเร้มันดีจริง
เร็ว
แบบ ตึ๊ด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 
โอ้ยตืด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 
โอ้ทำไมคุณจะ ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตืดตืดตืด
คือปล่อยบังก้าหรือว่าเราจะมาเล่น
จะทำอะไรจะทำอะไร
ตึ๊ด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 
ตืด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 
ตึ๊ด ดาบหินมาตะดาบไม้นะ อ้าวทำไมดาบหินแพ้ไม่เอาละไม่เล่นละเดี๋ยวกลับเป็นเหมือนเดิมดีกว่า
วันนี้เราทำอะไร
โอ้นี่มา สร้างบ้าน
สร้างแล้ว
โอ้ โห มาตัดไม้มัน
แต่บายเอาแต่เลยครับผมมาฟังต่อ
ทำอะไรเนี่ยวันนี้
ไม่รู้
กดไออัปเกรดแล้วกัน
วู้
โอ้ละอัปเกรดแล้ว
ซอมบี้วู้ ย่อ
มัน
sorry วู้ย่อ เนี่ยผมมานั่งฟังแบบนี้
ขอเจอลาวา
อย่าดี
ไฟไหม้เลย
แล้วไปรู้เองดิ
โอเคเดี๋ยวผมเดสโมเด้ก่อนนะ ผมต้องการมา อันเลยคุณจะเดสโมเด้ โอ้
เอา
โหคุณนี่ตายอย่างสง่างามจริงสุดยอด
โอ้ สุดยอด
มันรอเก็บมันเก็บอย่างเดียว
ฟังก่อนนะ
อะไรกันเนี่ยบัก ไว้ครับอันเตอร์
โอ้ยตกพร้อมกันเลย ตกพร้อมกันเลย
เนี่ย
ขุดต่อ
หรือว่าเราขุดเพียงแค่นี้เราไปเล่นไมค์ครับอันเตอร์ต่อ
มันเตอร์อะไร
อันเตอร์ไมค์ครับที่ว่าเราต้องยิกไล่ แม่ก็ฝัน
ไม่เอาเราไม่อยากเล่น
อย่าเอาอย่า
มันยากไหม
มันยากเราต้องตีมังกรให้ได้
ตีมังกรหรือตีคน
ตีมังกร
โอเค
เพื่อจะจบเกม
ของไก่
เดี๋ยวจะบอกได้ยังไง
ดู
ก็บอกแล้วเดี๋ยวบอกแล้วทำไมไม่ปักให้เก็บไม่เอาเลย
ปรับไม่เป็น
ไปเล่นไมค์ครับอันเตอร์เลยไป
แล้วเราต้มเล่นก่อน
เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนไมค์ครับอันเตอร์เลย ไม่ดูนะผม
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ลาไหม
ไม่ลาก่อนเดี๋ยวเราไปเล่นไมค์ครับอันเตอร์ต่อเลย
โอเคนะครับเราก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย